เดี๋ยวผมขอแนะนำ speaker ท่านแรกนะครับรองศาสตราจารย์พานิช พุทธิพฤกษ์นะครับก็นะครับปัจจุบันนะครับท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับสำหรับ paper ที่จะมาเลคเชอร์นะครับก็คือเป็นเรื่องของหลักการออกแบบและข้อพิจารณาในการเลือกใช้วัสดุสังเคราะห์นะครับในงานวิศวกรรมปฐพีนะครับและเรื่องของพารามิเตอร์สำคัญสำหรับงานแต่ละประเภทครับ ดร.พานิชเชิญครับ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ ดร.สมโภชครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ได้รับแจ้งมาว่าให้ฝากประชาสัมพันธ์ว่า ทางสาขาอนุกรรมการ ปฐพีของวสทเนี่ยกำลังจะดำเนินการร่างมาตรฐานเกี่ยวกับ วัสดุสังเคราะห์นะหรือ Geosynthetic นะครับนะซึ่งก็จะฟอร์มคณะกรรมการแล้วก็จะดำเนินการเพื่อให้เกิดมาตรฐานนะ ที่จะใช้นะสำหรับประเทศไทยต่อไปนะครับสำหรับหัวข้อที่ผมจะบรรยายวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วัสดุสังเคราะห์ในงานวิศวกรรมโยธานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการทดสอบนะ เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับพยายามรักษาเวลา ในเวลา 14 นาทีตอนนี้ก็ อาจารย์สมโภชแนะนำไป 4 นาทีแล้วครับเหลืออีก 10 นาทีนะครับ พูดถึงไอ้ตัววัสดุสังเคราะห์เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ไอ้ตัววัสดุที่ ผลิตลักษณะเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นบางนะครับก็เอามาใช้สำหรับพวกดินหินแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมปฐพีต่างๆนะครับในสมัยก่อนเนี่ยในยุคแรกๆนะครับก็มีไม่กี่ชนิดนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มี จำนวนมากนะครับถึงประมาณ600นะประเภทนะครับแล้วก็มีอยู่ทั่วโลกทีเดียวนะครับ อย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือ geotextile นะครับ geotextile นั้นก็เป็น วัสดุสังเคราะห์ที่น้ำซึมผ่านได้แล้วก็ลักษณะก็เหมือนผ้านะครับซึ่ง geotextile นั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบนะครับก็คือเป็นแบบ non woven นะแล้วก็แบบ woven นะครับส่วน non woven นั้นก็คือ จะใช้ก็คือแบบชนิดที่ไม่ได้ถักทอนะครับก็เหมือนกับเอาไอใยสังเคราะห์เนี่ยมาเรียงลงไปในสายพานแล้วก็เป็นแบบ non woven ที่เป็นแบบ heat bonded ก็คือใช้ความร้อนเป็นตัวเชื่อมประสานกับอีกแบบหนึ่งก็เป็นใช้ needle punch ก็คือใช้เข็มเย็บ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 ลงไปให้มันติดกันนะครับ ส่วนแบบ woven ก็เป็นแบบที่เป็นถักทอเหมือนกับผ้าทั่วๆไปนะครับอีกแบบหนึ่งก็เป็น geogrid นะครับ geogrid ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตะข่ายนะครับที่สามารถที่รับแรงดึงได้แล้วก็มีช่องเปิดซึ่งก็จะทำให้พวกวัสดุถมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดินหรือดินมวลเม็ดเนี่ยเข้าไปล็อกอยู่ในไอตัวช่องเปิดนั้นก็ทำให้สามารถที่จะรับ แรงต้านได้นะครับ ส่วน geomembrane นั้นนะครับ geomembrane ก็จะเป็นพวก วัสดุสังเคราะห์ที่กันน้ำได้นะครับ อาจจะมีความสามารถในการซึมผ่านต่ำหรืออาจจะกันน้ำได้ 100%เช่นพวก HDPE นะครับ ที่ใช้ในพวกบ่อกักขยะนะครับพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะกันน้ำได้นะหรืออาจจะใช้เป็นบ่อกักเก็บน้ำก็ได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็น geocomposite นะครับ geocomposite ก็เป็น geotextile ที่ผสมผสานกับ geogrid นะครับหรือ วัสดุสังเคราะห์อื่นนะครับเพื่อให้ ทั้งทุกส่วนเนี่ยมารวมกันแล้วก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับยกตัวอย่างเช่นก็อาจจะเป็นพวกลักษณะของ geotextile นะที่บวกกับ bentonite แล้วก็ geogrid ที่ทำเป็นตัว liner ในบ่อ กักขยะที่เป็นสารพิษทั้งหลายนะครับ ส่วนในภาพนี้ก็จะเป็น ภาพซึ่งแสดงให้เห็นลักษณะของ geogrid แบบต่างๆ รวมทั้ง ตัว geomembrane นะครับ ทุกอย่างก็จะผลิตออกมาเป็นม้วนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะทำมาจากพวก โพลีโพรพิลีนโพลีเอสเตอร์นะโพลีเอสเทรีนโพลีอะไมด์แล้วก็พวก PVC นะครับก็มีคุณสมบัติดีเด่นก็คือสามารถที่จะทนต่อการกัดกร่อนนะทางด้านชีววิทยาก็คือ การย่อยสลายของพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้ก็ไม่มีผล แล้วก็ยังทนต่อสารเคมีได้ในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวกเส้นใยธรรมชาตินะครับ เช่นพวกฝ้ายนะพวกปอกระเจานะครับจูดนะครับหรือว่าพวกไม้ไผ่อะไรพวกนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นพวกที่มีอายุการใช้งานจำกัด หรือว่าใช้ได้ใน งานที่ ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ geotextile ภาพแรกก็เป็น non woven นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าจะเป็นแบบ heat bonded หรือว่าจะเป็นแบบ needle punch ก็ได้ ส่วนช่องกลางก็จะเป็น geotextile แบบถักทอนะครับ และสุดท้ายก็เป็น geocomposite นะที่ใช้ในวัตถุประสงค์เพื่อการระบายนะครับ อันนี้ก็เป็น เส้นใยธรรมชาตินะเป็น coir นะก็เป็นก็คือใยมะพร้าวนั่นเองนะครับใยมะพร้าวก็เอามาใช้นะก็จะมีการถักทอนะครับหรืออาจจะไม่ถักก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีเน็ตเนี่ยคลุมอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ในแง่ของเป็นช่วยพวก erosion แล้วก็ การ ช่วยให้ พืชเนี่ยหรือพวกหญ้าเนี่ยขึ้นมาได้เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ หรืออีกชนิดหนึ่งนะครับที่เอามาใช้ที่เป็นเส้นใยธรรมชาติก็คือพวกจูตนะครับก็คือปอกระเจานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของปอกระเจา แต่ว่าก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างจำกัดนะครับ อันนี้แต่ก็ นำมาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ของไอ้ เส้นใยที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็มาคลุมแบบนี้แล้วก็หญ้าก็ขึ้นได้ และพวกนี้ก็ย่อยสลายไปในที่สุดก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารของหญ้าที่จะปกคลุมไอ้ตัว ลาดดินนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของไอ้พวกสาร ของเส้นใย วัสดุสังเคราะห์นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในแง่ของการกรองการระบาย การเป็นชั้นแยกนะเสริมความแข็งแรงนะเป็นตัวช่วยป้องกันน้ำนะหรือของเหลวนะครับหรือใช้ในการป้องกันนะครับ ป้องกันในที่นี้ก็หมายถึงว่าป้องกันการกัดกร่อนป้องกัน การกัดเซาะหรือการพังทลายนะครับ ในกรณีที่นำมาใช้ในเรื่องของการระบายหรือว่าการเป็นวัสดุกรองนั้นเนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเราก็มีปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะหาวัสดุที่เป็นมวลเม็ดนะที่เหมาะสมหรือเอามาใช้ในการออกแบบได้เนี่ยเราก็สามารถนำ geosynthetic หรือวัสดุสังเคราะห์เนี่ยมาใช้แทนได้ เพราะว่าติดตั้งง่ายแล้วก็อาจจะมีราคาถูกแล้วก็เหมาะสมในพื้นที่นั้นๆนะครับ โดยที่ การกรองนั้นก็จะเป็นการที่ geotextile หรือ geosynthetic นั้นเนี่ยก็ทำหน้าที่ช่วยให้ของเหลวเนี่ยหรือน้ำนะครับสามารถที่ไหลลอดไปได้ ขณะเดียวกันก็ป้องกันเม็ดดินเนี่ยนะครับไม่ให้หลุดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะออกแบบ geotextile นะให้ทำหน้าที่เป็นวัสดุกรองเนี่ยก็มีวิธีการออกแบบอยู่นะครับนะแล้วก็ ซึ่งไอการใช้ geotextile เป็นฟิลเตอร์พวกนี้หรือเป็นวัสดุกรองพวกนี้นะครับ ก็ใช้ในงานร่องระบายก็ได้นะครับ เป็นลักษณะเป็น blanket drain นะครับ ก็คือใช้เป็นแผ่นนะเพื่อที่ช่วยในการระบายหรือเป็นการระบายที่รวบรวมน้ำนะครับ หรือใช้ในงานโครงสร้าง หรือใช้ระบายบริเวณที่เป็น ท้ายเขื่อนก็ได้นะครับ นะโดย ก็บอกว่าในหลักการของการเป็น เอามาใช้เป็นวัสดุเพื่อที่จะใช้ในการระบายนั้นเนี่ยก็มีหลักการการออกแบบเหมือนกับการออกแบบของดินนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะเราจะเห็นว่าฟิลเตอร์ที่เป็นสี่เหลี่ยมดำๆนั้นก็คือเป็นรูปตัดของตาข่ายของ geotextile นะครับน้ำไหลเข้ามาได้ขณะที่ดินก็จะถูกกันเอาไว้นะครับ ไม่ให้ไหลลอดเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างการใช้ geotextile หรือ geosynthetic ในงาน ที่เอามาเป็น ในวัตถุประสงค์ของการระบายนะครับ ก็อาจจะใช้ในหลัง retaining structure ก็ได้ แทนที่เราจะต้องเอาทรายหรือเอาอะไรมาเราก็ใช้ geotextile แทนนะหรือในชั้นทางก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ในกรณีที่เป็นการระบายในรูปของ PVD นะครับ ในรูปที่อยู่ขวามือสุดที่เป็น embankment และเป็น radial drainage นั่นก็คือ PVD นะหรืออาจจะเป็น inception drain ในรูปที่มีท่อ แล้วก็ใส่หินกรวดลงไป แล้วก็ใช้ geotextile หุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นการระบายแบบหนึ่งนะครับ ส่วนในแง่ของการนำมาเป็นวัสดุแยกนะครับ ก็ geotextile เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับวัสดุสองชนิดเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีคุณสมบัติต่างกันนะครับ แล้ว เราเอามาใช้นะ ให้ layer มันอยู่ติดกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าที่ของวัสดุหนึ่งนี่สูญเสียไปนะครับนะเพราะฉะนั้น การนำ geotextile หรือ geosynthetic มาเป็นวัสดุช่วยแยกนั้นเนี่ยก็จะทำให้ วัสดุแต่ละชนิดก็สามารถที่จะทำหน้าที่นะของตัววัสดุนั้นๆได้และดีตามที่ ได้มีวัตถุประสงค์ไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นในงานถนนหรืองานก่อสร้างบนชั้นดินอ่อนเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าวัสดุที่มีคุณสมบัติดีนะหรือเป็นมวลเม็ดเนี่ยมันจมตัวลงไปในดินที่เป็นดินอ่อนเนี่ยนะเมื่อ มันเกิดการ ผสมผสานกันเนี่ยของวัสดุดีกับวัสดุไม่ดีเนี่ยคุณสมบัติในการรับน้ำหนักของไอ้ตัวคันทางอันนั้นก็จะสูญเสียไปเพราะฉะนั้น geotextile นั้นก็สามารถที่จะเอามาเพื่อแยกนะวัสดุ2ชนิดนี้ออกจากกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนะถ้าเราไม่แยกเราจะพบว่ามันก็จะมีบริเวณที่มาปะปนกันนะเป็น transition zone ก็คือมีการผสมกันแต่ถ้าใช้ geotextile เนี่ยก็จะช่วยแยกนะวัสดุนะให้ออกจากกันชัดเจนแล้วก็ทำหน้าที่ของใครของมันยกตัวอย่างเช่นที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงที่ มีการ preload นะมีการใช้ surcharge โดยใช้หินคลุกเนี่ยมา load เพื่อที่จะให้ PVD ทำหน้าที่ระบายน้ำออกไปนะครับเขาก็ใช้ geotextile เนี่ยแหละครับเป็นตัวแยกไอหินคลุกที่เขาเอาใช้มาทำเป็น surcharge นั้นเพราะว่า surcharge เนี่ยหินคลุกเนี่ยจะต้องถูกนำมาใช้ใหม่ถ้ามันลงไปปะปนกับชั้นทรายซึ่งเป็นชั้นซับน้ำแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ไอตัว น้ำหนักของไอตัวหินคลุกนั้นก็น่าที่จะสูญเสียไปนะครับแล้วก็ไอตัวชั้นทรายซับน้ำก็ไม่น่าที่จะมีคุณสมบัตินะอย่างที่ได้ออกแบบหรืออย่างที่ต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นรูปของการใช้ geotextile นะมาแยกนะวัสดุระหว่างไอตัวที่มันเป็นคันทางที่เป็นดินด้านล่างนะกับส่วนที่เป็นไอตัวหินนะ ของคันทางรถไฟเพราะว่า ในงานลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาที่ถ้าดินข้างล่างเป็นดินอ่อนแล้วรถไฟมันวิ่ง ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันก็จะเกิด pumping นะจะเกิด pumping พอเกิด pumping แล้วเนี่ยไอ้ดินมวลละเอียดเนี่ยก็จะเข้ามาผสมปนเปอยู่กับไอ้ตัวหินที่เป็นหินรองไม้หมอนรถไฟนะก็ทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีปัญหาได้นะครับก็ใช้ geotextile มาเป็นตัวแยกนะครับทีนี้ในแง่ของการเอามาเสริมความแข็งแรงก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนมากแล้วก็โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากทีเดียวนะครับว่าไอ้ตัว geosynthetic นั้นเนี่ยนะหรือวัสดุสังเคราะห์นั้นเนี่ยสามารถที่จะเสริมเข้ามาในมวลดินเพื่อที่จะ เสริมความแข็งแรงกับมวลดินได้เพราะดินโดยธรรมชาตินั้นนี่ไม่สามารถที่จะ รับแรงดึงได้นะครับเพราะฉะนั้นการใส่วัสดุเสริมเข้าไปนะก็จะทำให้มวลดินนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ตั้งตระหง่านอยู่ได้นะครับโดยที่ไม่พังทลายลงมานะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนะที่แสดงให้เห็นว่าถ้าเราไม่ใช้วัสดุสังเคราะห์มาช่วยเนี่ยเราก็จะเห็นในรูปดีนะรูปดีก็เป็นลาดดินธรรมดาเราก็จะต้อง ตัดให้มีความลาดเอียงมากแต่พอเราเริ่มเอาวัสดุสังเคราะห์เข้ามาใช้เราจะพบว่าไอ้ตัวลาดเอียงก็จะลดลงการเวนคืนที่ดินก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็เราก็สามารถทำให้ตั้งตรงได้แต่ว่าการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็หมายความว่าดินที่เป็นฐานนะจะต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับเราคงไม่สามารถที่จะสร้างโครงสร้างแบบนี้บนดินอ่อนได้ก็จะต้องมีการปรับปรุงดินฐานอยู่พอสมควรและสุดท้ายเลยก็คือเป็นรูปที่เป็น RC เต็มรูปแบบในแง่ของค่าใช้จ่ายเราก็จะพบว่าก็จะเพิ่มขึ้นจากดินเดิมทำ slope ธรรมดาแล้วก็ไล่เรียงมาที่เป็น RC ก็จะมีราคาสูงที่สุดนะครับ ในแง่ของการนำมาใช้เป็นวัสดุเสริมความแข็งแรงนั้นเนี่ย แบบแรกก็เป็นเอามาใช้ในการปูนะบนวัสดุบนดินอ่อนนะครับเวลาเราจะถมอะไรบนดินอ่อนเนี่ย geotextile ก็ทำหน้าที่ช่วยอุ้มนะจะเป็นเส้นใหญ่นะจะเป็นแผ่นที่ทำให้ช่วยอุ้มน้ำหนักนะไอตัววัสดุถมได้โดยที่ไม่จมลงไปนะในดินอ่อนนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะพบบ่อยในช่วงของการขยายถนนวิภาวดีในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้แผ่น geotextile นะพอดี ที่บ่อยนี้เพราะว่าได้เห็นนะครับได้เห็นไปตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักว่าคืออะไรนะแต่เห็นว่าเขาเอาไอ้แผ่นขาวๆนี่แหละลงไปปูนะครับแล้วก็ถมดินนะเมื่อเวลาผ่านไปก็รู้ว่าอ๋อนั่นก็คือ geotextile นั่นเองนะก็เพื่อที่จะไปอุ้มน้ำหนักของไอ้ตัวดินถมไม่ให้มันจมตัวลงไปนะครับหรืออาจจะมาใช้ในแง่ของการเพิ่มให้ slope นั้นตั้งตรงอย่างที่ว่านะครับหรืออาจจะใช้นะเป็นตัวช่วยระบายน้ำนะครับนะลดความดันน้ำนะที่อยู่ด้านหลังของกำแพงกันดินนะครับเราจะเห็นว่ามี geotextile นะปูอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนในรูปนี้ก็จะเป็นรูปของการนำ geogrid มาใช้นะในงานทางนะครับหรือเป็นอันนี้ก็จะเป็น geocomposite นะครับก็จะเป็น geogrid สีขาวๆแล้วก็รองด้วยแผ่น geotextile อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็น geogrid แบบหนึ่งนะครับ ในการที่นำวัสดุสังเคราะห์หรือ geosynthetic เนี่ยนะครับมาใช้นะในงานที่เป็นดินอ่อนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะว่าการก่อสร้าง คันทางบนดินอ่อนเนี่ยนะมันจะมีปัญหานะครับอยู่เยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องมีการสำรวจดินนะครับนะต้องมีการสำรวจดินแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงดินโดยวิธีที่เรานิยมใช้กันทั่วไปเช่นการให้น้ำหนักก่อนการใช้น้ำหนักสมทบโดยมีการระบายด้วย PVD หรืออะไรก็สุดแท้แต่นะหรือการจะใช้วัสดุมวลเบาการแทนที่ด้วยวัสดุที่ดีกว่านะหรือว่าโดยการผสมลึกโดยทำ cement jet grout cement column นะครับแล้วก็ สามารถที่จะนำไอตัววัสดุสังเคราะห์หรือไอวัสดุพวก geosynthetic นี้มาใช้นะเป็นทางเลือกได้นะทดแทนวิธีอื่นที่กล่าวมาแล้วนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับการสร้างคันทางนะบนดินอ่อนมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการพังทลายนะการพิบัตินะหรือการพิบัติเนื่องจากดินข้างล่างไม่สามารถที่รับหนักได้ เราก็จะพบว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับมีการปลิ้นทะลักขึ้นมานะหรืออาจจะเป็นการพังทลายแบบที่เป็น rotational failure หรือเป็น lateral spreading ก็คือ ไอตัวคันดินเองนะเป็นตัวที่อยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ในรูปแบบของการพิบัติทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยนะก็จะต้องมีการวิเคราะห์นะความสามารถในการรับแรงแบกทานของคันดิน แล้วก็วัสดุเสริมต้องมีความแข็งแรงพอนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมาพูดถึงในแง่ของวัสดุเสริมหรือ geosynthetic ที่นำมาใช้นะครับ แล้วก็ ไอตัววัสดุเสริมความแข็งแรงของวัสดุเสริมนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความแข็งแรงทั้งในด้านทางยาว แล้วก็ในแนวขวาง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะมีเรื่องของการต่อนะตรงตำแหน่งตะเข็บนะครับ ก็จะต้องมีการพิจารณาความแข็งแรงบริเวณนั้นด้วยนะครับ ผมขอไปเร็วนะครับ อยากจะ พูดถึงการก่อสร้างไอตัว โดยใช้วัสดุสังเคราะห์เป็นวัสดุเสริมเนี่ยก็จะต้องมีการ เตรียมการพื้นที่นะครับ แล้วก็มี เครื่องมือนะครับเวลาเราถมเนี่ยต้องถมไม่หนาเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาใช้รถขนก็ต้องใช้รถขน ซึ่งไม่ใช่บรรทุกหนักมากเกินไป เพราะว่าวิ่งลงไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอตัววัสดุเสริมไม่สามารถที่รับหนักได้นะครับไอตัววัสดุเสริมก็ต้องค่อนข้างที่จะสะอาด แล้วก็เวลาเราเกลี่ยก็ต้องเกลี่ยด้วยค่อยๆเกลี่ยนะครับ แล้วก็ มีการบดอัดนะฮะ อีกกรณีหนึ่งก็คือการนำวัสดุเสริมเนี่ย geosynthetic มาใช้เป็นตัวกันน้ำนะครับ ตัวกันน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็น geomembrane หรืออาจจะเป็นพวก clay liner นะครับนะโดยก็จะใช้เก็บไอ้พวกวัสดุที่เป็นของเหลวที่เป็นสารพิษนะครับ พวกนี้อาจจะใช้ดาดคลองก็ได้นะดาดคลองส่งน้ำก็ได้นะครับ ในภาพบนก็จะเป็นภาพของบ่อเก็บขยะที่เป็นสารพิษนะครับ พวกนี้ก็เป็น geomembrane นะครับ พวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่จะต้องมีการต่อเชื่อมนะครับไอแผ่น geomembrane ส่วนภาพล่างก็จะเป็นการนำ geomembrane มาใช้เป็นตัวดาดคลองส่งน้ำนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก HDPE นะครับ ในแง่ของการเอามาใช้ป้องกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย geotextile ตัว geotextile เนี่ยเอามาช่วยป้องกันนะไอตัว geomembrane อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาที่จะใช้ geomembrane ในการที่มากันของเหลวเนี่ยมันอาจจะถูกกระแทกนะทำให้เกิดการทะลุนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ geomembrane มาช่วยป้องกันนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิดการทะลุขาดหรือฉีกขาดแล้วเนี่ยนะการป้องกันมันก็อาจจะเกิดการรั่วซึมลงสู่ดิน แล้วอาจจะไหลซึมไปสู่สภาพแวดล้อมได้นะครับ อันนี้ภาพบนเราจะเห็นว่าข้างล่างเป็น geomembrane แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น geotextile นะที่จะมาช่วยป้องกัน geomembrane ส่วนรูปด้านล่างนั้นก็จะเป็นการใช้วัสดุสังเคราะห์เนี่ยนะครับมาใช้ป้องกันนะชายฝั่งทะเล บ้านเราก็มีนะครับที่จังหวัดสงขลาก็จะเห็นเยอะริมหาดสมิลา แต่ว่าตอนแรกก็เห็นในรูปแบบนี้นะครับ สวยงามดี เจออีกทีก็ดูกระจัดกระจายไปทั่วหาดเลยครับนะก็แสดงว่ามันก็ต้องมีจุดอ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะมันขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ อุลตราไวโอเลตอยู่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของคุณสมบัตินะที่จะต้องมีการตรวจสอบก็คือในของวัสดุที่เป็น geosynthetic ก็คือเราต้องดูน้ำหนักนะครับจะต้องดูไอ้ตัวน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นอย่างไรเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ อันนี้ก็เป็นไปตาม ASTM นะครับแล้วก็ต้องดูในเรื่องของความหนานะครับดูในเรื่องของความหนาตรวจสอบความหนานะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบการรับแรงดึง แล้วก็การยืดนะเป็น grab test นะ แล้วก็การยืดว่ารับแรงดึงได้เท่าไหร่ แล้วก็ยืดเท่าไหร่ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของ wide width strength นะ wide width strength ก็คือขนาดก็จะสั้นๆ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง necking ก็จะน้อยลง เพราะว่าถ้าเรายิงดึงในแง่ของกรณีของ grab test เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่อง necking นะแต่ว่าที่ทำ wide width เนี่ย necking ก็จะมีปัญหาน้อยลงนะครับแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของ elongation เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการคืบนะ tensile creep เพราะพวกนี้ว่าเพราะว่าเมื่อมันใช้งานนานๆเนี่ยเราดึงรั้งมันไว้นานๆเนี่ยมันก็จะลักษณะก็จะเกิดการคลากนะหรือคลืบหรือยืดนะที่ไม่คืนตัวอีกแล้วนะครับ อีกการทดสอบอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทดสอบก็คือเรื่องของการทะลุนะครับ puncture test puncture strength นี่ก็คือเป็นการทิ้งตุ๊บทิ้มหมุดลงมา เพื่อดูว่ามันทะลุหรือไม่ เพราะว่าในการใช้งานจริงเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการ dump หินลงไปนะรถ dump จะ dump หินลงไปหินก็ลงไปกระแทกนะก็อาจจะทำให้เกิดการทะลุได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการทดสอบความแข็งแรงต่อการทะลุนะหรือว่าเป็นการทดสอบลักษณะคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าเราเรียกเป็น CBR puncture เพราะว่าไอตัวหัวที่จิ้มลงไปให้ทะลุเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากับหัวกดตอนที่เรากดทดสอบค่า CBR นะครับ แล้วก็มีการทดสอบ trapezoidal tear นะก็คือการฉีกขาดนะครับ เพราะว่าถ้ามันฉีกขาดแล้วเนี่ยนะมันก็อาจจะลุกลามไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่มีการทดสอบก็คือเรื่องของ UV นะครับ เพราะว่า มันเป็นวัสดุสังเคราะห์เนี่ยถ้าสมมุติว่าสัมผัสกับอากาศหรือแสงแดดเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดการย่อยสลายแล้วก็เปื่อยนะครับ มันก็เหมือนกับถุงทรายถุงปุ๋ยที่เราใส่ทรายกันน้ำตอนน้ำท่วมอะครับ ผ่านไปปีหนึ่งเราจะเห็นว่าเราเอานิ้วจิ้มเนี่ยก็จะขาดทะลุได้โดยง่ายนะอันนี้ก็เป็นผลจากการที่ ได้รับ UV นะครับ ทีนี้อีกการทดสอบคุณสมบัติอีกด้านหนึ่งก็เรื่องของ การนำมาใช้ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ จะมีการทดสอบช่องเปิดนะของพวก geotextile อันนี้ก็จะใช้พวกเขาเรียกว่าเป็น glass bead ก็เป็นเม็ดแก้วเล็กๆนะครับ เป็นเม็ดแก้วเล็กๆเนี่ยแล้วก็เอามาร่อนผ่านนะเม็ดแก้วพวกนั้นก็จะมีเบอร์อยู่ว่ามีเบอร์ขนาดเท่าไหร่แล้วร่อนผ่านเท่าไหร่ก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัว geotextile นั้นเนี่ยมันมีขนาดช่องเปิดเท่าไหร่ เพราะว่า geotextile หรือ geomembrane บางชนิดเนี่ยถ้ามันเป็นชนิดที่เรียกว่าเป็น non woven หรือชนิดที่ไม่ได้ถักทอเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดช่องที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่รู้จะกะยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ไอ้ตัว mesh glass bead ที่เป็นขนาดต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวร่อนผ่าน ก็จะได้รู้ว่ามันมีขนาดหยาบหรือว่าละเอียดอย่างไรนะครับ ส่วน permittivity ก็เป็นการทดสอบนะให้น้ำไหลผ่านนะให้น้ำไหลผ่านนะครับ geotextile นะโดยเป็นการทดสอบตั้งฉากกับผิวของ geotextile นะครับแล้วก็มี permeability ก็จริงๆแล้วก็มาจาก permittivity แหละครับเพียงแต่ว่าหารด้วยความหนานะครับของแผ่น geotextile ก็จะออกมาเป็น permeability ของ geotextile แล้วก็มีการทดสอบ transmissivity นะครับอันนี้ก็เป็นต่อปริมาตรนะครับเป็นการหา flow rate ของน้ำนะที่ต่อหนึ่งหน่วยความกว้างของ geotextile นะที่ความชันทางชลศาสตร์ค่าหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการออกแบบนะครับเกณฑ์แล้วก็ค่าพารามิเตอร์ที่ใช้เนี่ยนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการออกแบบอะไรนะครับถ้าเราต้องการที่จะ ดูค่าความแข็งแรงดึงเชิงกลและค่า modulus นั้นเราก็จะต้องทดสอบ Y-width test นะถ้าจะดูความแข็งแรงของตรงตะเข็บตรงรอยต่อก็ต้องมาทำ Y-width test นะครับถ้าจะมา ดู puncture resistance นะว่ามันสามารถที่จะทนการกระแทกของเม็ดหินได้ยังไง ก็ต้องเอามาทำ puncture test ก็คือใช้ไอ้หัวลูกเหล็กทิ้งลงมา หรือถ้ามาดูความต้านทานต่อการขาดนะเป็น tear resistance เราก็มาทำ trapezoidal tear strength ก็คือเตรียมตัวอย่างให้เป็นลักษณะรูป trapezoidal นะครับแล้วก็ถ้าดูความคงทนก็ดูเรื่องของ UV นะครับว่า มันจะทน UV ได้เท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราจะดูเรื่องของเคมี แล้วก็ biological นั้นก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องที่เราต้องการที่สนใจที่ทดสอบ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะต้องคำนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า geosynthetic นั้นเนี่ยมันก็ต้านทานต่อทั้งเคมีชีวะนะแต่ว่ามันก็คงไม่สามารถที่จะทนได้ในสภาพดินที่มีความเป็นกรดเป็นด่างสูงนะครับ อันนี้ก็จะต้องมีการทดสอบในเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพให้ดูว่าเป็นการใช้ geosynthetic นะครับในงานเหมืองแห่งหนึ่ง ในนี้ก็เป็นลักษณะเป็น geocell นะครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปนะ ครับขอสรุปนะครับก็ geotextile ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์นะที่ทำออกมาเป็นแผ่นแล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะเอามาใช้ในงานวิศวกรรมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานวิศวกรรมโยธานะครับ แล้วก็จะต้องมีการทดสอบคุณสมบัตินะให้เหมาะนะกับความต้องการในการใช้นะครับ และก็สุดท้ายก็อยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า อนุปัตตภีนะครับก็กำลังจะดำเนินการทำ มาตรฐานนะทางของเรื่องของ geosynthetic นะให้เป็นมาตรฐานที่จะใช้ในประเทศไทยก็กำลังจะตั้งอนุกรรมการ และก็คงจะได้เห็นมาตรฐานนี้สำเร็จนะในไม่ช้านะครับ ขอบพระคุณนะครับ